สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้า ผู้สาวกับผู้บ่าวมาอยู่นำกันยามใด คือหันหลังใส่กันเนาะมื้อนี้เนาะ อื้ออื้อ ผู้บ่าวมา โยกผู้สาวแล้ว ลูกสาวไม่ควร กับผู้บ่าว ชายบัวนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเฮ็ดน้องเด้อล่ะอย่าเฮ็ดน้องเด้อเอ้ยเอ้ย สิทับขึ้นน้องเด้อบัดนี้ ชายเพิ่มนะคะ ชายเพิ่มก็เหมือนกับพี่บัวนี่แหละ ถ้าไปหาน้องนโมนี่สิ สิขึ้นน้องนโมจังซี่เลยนี่ บัวอย่าเฮ็ดน้องเด้อ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา สะบัด สะบัดนี้แล้ว ผู้สาวบ่มักเฮ็ดแบบนี้เด้ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดหนูอย่างนี้นะหนูบ่มักนะพี่บัว อย่าเอางามาแทงหนูนะหนูไม่ชอบนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยบ่ให้ขึ้นบ่ให้ขึ้น ไม่ให้พี่บัวขึ้นสะบัดทิ่ม ผู้สาวอื่นสิโต อือหือเสกสายใส่แม่อีกเอ๊ะ บ่หูจักแม่บ่เสกสายใส่แม่นี่ฮะ หนู หนูบ่หูจักแม่เลยเสกใส่หมดทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเห่ามื้อนี้ เครียด เครียดอีหยังลูกสาวล่ะ เครียดว่าพี่บัวมาหาติ เสกทรายใส่แม่คักแท้ โยกกันเป็นภาพที่น่ารักนะคะน่ารักมากๆเลย ถ้ามาผูกย่ำ น้ำกันย่ำใดเพิ่นสิมักมาโยกกันจังซี่ล่ะค่ะเนี่ย ผู้บ่าวหันดากใส่แล้วค่ะนี่ อืมอืมเอ้ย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 พี่บัว พี่บัวนอนแล้วโน่สิเหยียบบ่บัดนี้โน่สิเหยียบบ่ เอ้ยรอจังหวะนี้มานานแล้ว เหยียบ สิขึ้นขี้ สิขึ้นขี้พี่บัวบานแล้ว ฮะ สิขึ้นขี้พี่บัวบานแล้วโยกกันแล้วบัดนี้ อืมผู้สาวผู้บ่าว ถูกใช้กันย่ำใดก็ เหยียบกันจังซี่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ เป็นโอ้ตุดอีก ใช่บัว อืมนี่พี่บัวขี้แต่หนูอ่ะหนูสิเหยียบพี่บัวเบิ้งบ่นี่ หยอกกันนะฮักเนาะค่ะเนาะ ชายบัวกับหญิงอื่น พระเอกนางเอกในซุ้มนะคะนี่ เอ้ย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 นางเอกนางเอกเหยียบขาพี่บัวแล้วเอ้ยเหยียบพี่ทำไม โนเอ้ยโน อุ้ยฮักฮักฮักเอ้ยขาเตะ <laughs> นอนทับนางทับไปเลยอืมมีจังหวะ รอจังหวะเวลาพี่บัวนอนนะคะเอ๊ะ เอ๊ะนางเอกกับพระเอกเอ้ยเจ็บขาให้กันแล้ว อืมอืม ผู้บ่าวหันดากหนี ผู้สาวก็หันมาใส่ หนู อย่านอน ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น อืมลุกลุกอืมผู้บ่าวสะกิดให้ลุก เมื่อไหร่จะลุกโน อืมผู้บ่าวนิสัยดีนะคะ สะกิดให้น้องลุก <laughs> อึ่งเฝ้าตาก็สิรับ อืมโนเอ้ยโน เด่นซ้ายค่ะ ผู้บ่าวบ่กล้าเฮ็ดอิหยังผู้สาวดอกเด้อค่ะนี่ ผู้สาวตาก็ยืมอยากนอน กินอิ่มหลาย กินอิ่มหลายก็อยากนอน ลุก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 ผู้บ่าวว่าลุกลุก ลุกขึ้นผู้สาวเอ้ย นอนอาบแดด อากาศเย็นๆนะคะช่วงเช้าๆนอนอาบแดดก็ ม่วนเพิ่นนั่นแหล้ว วันนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะพี่น้อง ไม่ว่า ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะก็จะร้อนแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ตอนตอนช่วงเช้าๆนี้โอ้อากาศเย็น เย็นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ โนตายืมเลยเด้อค่ะนี่ โนจะหลับแล้ว กินอิ่มหลาย อืมคือม่วนแต่ลูกสาวหลานอนอาบแดด ผู้บ่าวก็เล่นดิน เพิ่นม่วนเพิ่นเนาะค่ะ อาบแดดเล่นทรายเพิ่นก็ม่วนเออมีความสุขหลายๆ <laughs> ท่านี้นะคะพี่น้องคือกบแห้งเนาะค่ะนี่ ท่าอะไรคะนี่คือกบลุกลุกลุกอีหลาลุกแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้น โน คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัว น้องเพิ่มพูน Channel ในด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า